สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาแนะนำระบบรูน ว่าเราต้องใส่อะไรกันมั่งนะครับ หลักๆเลยที่ผมแนะนำนะครับ ที่อยากจะให้ใส่ เป็นอันนี้ครับ เป็น ทูตร่วงหล่นนะครับ มันจะเพิ่มเอฟเฟกต์แม่นยำ พลังโจมตีเลเวลแม่นยำครับ อันนี้ใส่แล้วแล้วก็เอามากันครับ ตอนนี้ผมใส่ได้อันหนึ่ง ผมกันได้ประมาณ หนึ่งร้อยสิบเก้า ครั้งครับ มันจะเพิ่มเอฟเฟกต์แม่นยำเยอะครับ ทำให้ตัวเราตีพวกหลบๆได้ดีขึ้นครับ แล้วก็ อันนี้ก็น่าใส่ครับ อันนี้มันเป็น hand ครับ อันนี้ก็ใส่ได้ตอนเลเวลหนึ่ง แล้วก็ rune ป้องกัน rune ป้องกันที่ผมจะแนะนำก็คืออันนี้ครับ scope ครับ อยากให้เพื่อนๆได้ใส่ไว้ อย่างน้อยๆมีอันนี้ไว้สองอันครับ มันจะเพิ่มเอฟเฟกต์ในการหลบครับ มันจะทำให้ตัวเราหลบเพิ่มขึ้น ถ้าคนทำแม่นยำมาน้อยๆครับ เราหลบได้สบายเลยครับ แล้วก็อีกอันที่อยากให้ใส่คืออันนี้ครับ โบนัสป้องกันทำให้เราถึกขึ้น แล้วก็ มี rune essence อันกลางนะครับ อยากให้ใส่เป็นอันนี้ครับ ถ้าสุ่มเจอนะครับ มันจะเพิ่ม damage ครับ อันนี้คือดีมากเลยครับ หมาสกายวอล์กวอล์กหมาสกายวอล์กนะครับ ที่ผมใส่หลักๆก็มีตอนนี้ครับ เพิ่งหาได้อันหนึ่ง เอฟเฟกต์แม่นยำ ก็ของอันนี้เพิ่งได้วันนี้ไอไอ scope ครับ ที่เหลือก็ใส่อะไรไปก่อนก็ได้ครับ แล้วก็รอ rune เวลสองมา อันกลางผมเพิ่งได้ไอกันมาได้ไอเป็นอันนี้ครับ สุ่ม สุ่มได้มาเป็น ปีกเงามืด อันนี้มันมันเป็นของดีเลิศครับ ผมไม่ค่อยจะใส่ครับ อันนี้ที่ผมใส่ก็เป็นของอันนี้ครับ สีม่วงนะครับ แต่มันเพิ่มโบนัสโจมตีมันทำให้เรา ตีแรงขึ้นครับ damage แรงขึ้น แล้วก็ใส่ตีบอสไปก็ดีนะครับ วิวหนึ่ง เอาไว้ตีพวกซากอนได้สบายสบาย อันอื่นผมยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับ ไม่ค่อยได้กันไง ถ้าผมจะทำกันทำกันเยอะๆนะครับ อยากให้แนะนำเป็นอันนี้ครับ ผมเป็น แนะนำอีกที อันนี้ที่เราต้องใส่ตอนเลเวลหนึ่งครับ อันนี้ครับ ทูตล่วงหล่น เพิ่มแม่นยำกับอันนี้ แฮน เพิ่มโบนัสโจมตี แล้วก็อันนี้ครับ สโคปเพิ่มเอฟเฟกต์แม่นยำ กับอันนี้ครับ ราชินีหิมะ เพิ่มโบนัสป้องกัน อันนี้ ถ้าสุ่มได้เจออะไรก็ใส่ๆไปก็ได้ครับ แต่ถ้าให้ดีนะครับ ใส่อันนี้กับอันนี้ครับ สาม สามอย่างเนี้ยใส่ใส่ได้เลยนะครับ มันดีทุกอันนะครับ แล้วก็อย่างอื่นก็ไม่น่ามีอะไรแล้วครับ รอรูนเวลสองมาครับ น่าจะอยู่ที่ คลาส คลาสเจ็ดหรือคลาสแปดเนี่ยครับ ถ้าผมจำไม่ผิด ตอนนี้ เอฟเฟกต์หลบผมก็อยู่ที่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็โอเคอยู่ครับ แต่แม่นยำช่วงนี้ผมจะน้อยหน่อย ตอนนี้ผมต้องรอ เวล เวลห้าสิบครับ เพื่อจะมาปลดล็อกปีก ปีก ปีกอันนี้ครับ ยังนะ ต้องใกล้แล้ว ตอนนี้เพิ่งคาดหกเวลสามสิบเอง น่าจะเล่นอีกไม่กี่วันนะครับ ถึงจะเวลห้าสิบ ก็ฝากติดตามไว้ด้วยครับเพื่อน ทุกคน เดี๋ยวผมจะมาแนะนำของที่ควรที่จะต้องใส่ ว่าเราจะไปในแนวทางแบบไหนครับ ฝากด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับทุกคน